โอ้ยโอ้ยชุดใหญ่แล้วตอนนี้โอ้ยโอ้ยหล่นเลยไม่หล่นเซแล้วเอาครับเหลือเผลอโดนอย่างเดียวโอ้ย เอาละครับมาถึงมวยคู่เอกวันนี้นะครับรอบแรก ฝ่ายแดงเจ้าดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนน้ำเงินเจ้าเจริญศึกบุญลนามวยไทยเป็นมวยรอบสร้างอนาคตไทยร้อยสิบสี่ปอนด์ ฝ่ายแดงอุบลนะครับฝ่ายแดงอุบลน้ำเงินนี่เป็นมวยกะเหรี่ยงจากดอยนะครับเชียงใหม่ครับผม เอาละครับฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบห้าต่อสี่ครับเจ้าเจริญสุขบุญลนา ซ้ายเอาละครับ แข็งแข็งแข็งแรงแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินนะครับตอนนี้โอ้โหของ
สอง สามสองนี่ต่อมีรอง
แต่แกก็ใช่มวยเข่าอาชีพนะฝ่ายน้ำเงินนะครับผมตี
ห้าสี่สาม
เอาแล้วฝ่ายแดงไล่แขนจับได้สวยฝ่ายแดง
สิบเอ็ดแปดต่อ ข้างบนนี่ต่อสามสองเลยนะข้างบนสามสองต่อสามสอง
เอาครับเจริญเอาดอกไม้ป่าเตะ เจริญสุขเดิน
สามสองต่อ
เอาละครับเจริญสุขเดินเปิดเกม
เบาๆทีนึง
เอาครับดอกไม้ป่าฟันศอกโอ้ย
เดี๋ยวมันสามสอง
เอาละครับ
แลกต่อกันอยู่ น้ำเงินสามสองต่อสามสองต่อ น้ำเงินแทงขวาไปสองที
ครับยกที่สองตอนนี้ก็
น้ำเงินตีเข่าเบาๆไป
เอาละครับดอกไม้ป่าอ่า
น้ำเงินมันคงเดินแดงมันถอย
เอาละครับยึดเบรกไว้ฝ่ายแดง เจริญสุขเดินเอาดอกไม้ป่าเตะขวา เตะขวาตอนนี้ฝ่ายแดงเนี่ยเอาขาหน้ามาเตะแก้โอ้ยเจริญสุข หมัดแรงทุกลูกกับฝ่ายน้ำเงินลายนี้ครับอ้าวโดนเหลี่ยมอีกแล้ว ฟันศอกซ้าย เอาครับเจริญสุขของแล้วลากแล้วเจริญสุขฝ่ายน้ำเงินนี่
สองต่อสองต่อ คนไม่แย่น้ำเงินสองหนึ่ง
ครับ ดอกไม้ป่าต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวา
สองต่อห้าสองต่อน้ำเงินห้าสอง
เอาครับบวกหมัดเอาแล้วครับ
ได้เสียห้าสอง
ดอกไม้ป่าเตะซ้าย
สองต่อห้าสอง แดงล้มลงไป สามนี่ต่อมีรอง
เจริญสุขโอ้ยไม่สะเทือนเลยครับมนุษย์หินจริงๆครับบุรณามวยไทยนี่แข็งแกร่งแข็งแรง
มันทนได้
โอ้โหเวลามึงแตกนะฝ่ายน้ำมันแตกครับตอนนี้เอาแล้ว
น้ำเงินแตกน้ำเงิน
เอาแล้วครับ
สองต่อห้าสองรองสองต่อ สองรองเจ็ดสี่สองรอง
หมดยกที่สอง เอาครับแตกเสียแล้วก็ฝ่ายน้ำมันเจ้าเจริญศึกบุรณามวยไทยนะครับผม โอเคหมดยกที่สอง
น้ำมิตรเขาลองแดงเขาลองแดง
เอาละครับปล่อยตัวยกที่สามตอนนี้ มวยรอบสร้างอนาคตไทยครับร้อยสิบสี่ปอนด์ ฝ่ายแดงครับเจ้าดอกไม้ป่าสจโต้งประจีนน้ำเงินเจ้าเจริญสุขบุญลนามวยไทย แดงอุบลน้ำเงินกะเลียงจากเชียงรายเชียงใหม่นะครับผม อ๋อครับหัวครับตอนนี้ เอาครับ ยกที่สี่ครับตอนนี้
น้ำเงินสามสอง
เอาละครับ โอ้โหโดนศอกอีกศอกซ้ายศอกขวาออกแล้วครับ
หยุมเงินนะหยุมเงิน หยุมเงินนะหยุมเงินนะสามสองต่อ น้ำเงินมันล็อกคอได้สวยงามอ่ะสามสองต่อสามสองต่อน้ำเงินล็อกคอสวยนะ หยุมเงินนะสามสองต่อไอ้แดงขวางหน้า
เอาละครับ ดอกไม้ป่าเอาศอกมาโต้ด้วยเอาละครับศอกซ้ายก็แลกกันตอนนี้
หยุมเงินนะห้าสี่สามสอง
เอาละครับดอกไม้ป่ายับไปยับไปยับฟันศอกโอ้โห ย้ำแผลเปิดยับเปิดแผลฝ่ายแดงตอนนี้ เอาครับแข็งแรงเหลือเกินครับ บุญลานามวยไทยแต่ก็ตีไม่ก็
น้ำเงินห้าสี่น้ำเงินสามสองน้ำเงินล็อกคอตี
โอ้ยชุดใหญ่เลยชุดนี้
น้ำเงินสามสองน้ำเงินสามสองน้ำเงินสามสอง สามสองต่อ
โอ้ยเลือดเต็มหน้าผากเลยฝ่ายน้ำเงิน
สามสอง
เอาละครับ
สองต่อ น้ำเงินต่อยหมัด แดงโดนเข่าอีกทีนึง
โอ้โหยัดซ้ายสวยโอ้แทงราคาแล้วฝ่ายแดง
สามสองเจ็ดสี่รอง
เอาละครับ
เจ็ดสี่รอง
ทัดมาลาฟันศอก
ศอกอ่ะ
ฟันศอกเอาละครับ
น้ำเงินโดนศอก
ซ้าย
สามสองรอง
เอาละครับ
น้ำเงินห้าสี่น้ำเงินเดินตีน้ำเงินจับตี
เอาละครับดอกไม้ป่าก็โต้สุดขาดใจกันตอนนี้ ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสามต่อสองครับ เอาครับเจ้าเจริญสุขลุยโอ้โดนท้องลำตัว
ต่อยท้องน้ำเงินปักคอ
โอ้เมาแล้วตอนนี้เอาแล้วซ้ายเอาแล้วครับ
แลกหมัดแลก
ตีโอ้ยเอาแล้วสนุกครับตอนนี้
น้ำเงินสามสองต่อสามสองต่อน้ำเงินลากตีแดงทางซ้าย
เอาละครับ
น้ำเงินไม่มั่วนะ
เอาละครับเอาละครับดอกไม้ป่าก็ไม่กลัวเหมือนกัน เอาแล้วเป็นเป็นเอาละครับยันกันตอนนี้เอาแล้วแทงยัดเข้าไปโอ้ย
ในมือ
เอาละครับฝ่ายแดง
มือกัน
เอาครับข้ามมาแดงกันตอนนี้ยันกันตอนนี้ต่อยซ้าย
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เอาละครับ
น้ำเงินสามสองต่อน้ำเงินสองตีน้ำเงินสองตีน้ำเงินสามสองไอ้แดงสองเชือกน้ำเงินเจ็ดสี่น้ำเงินสองหนึ่ง
ฟันโอ้ยฟัน
ฟันศอกอ่ะ
เอาละครับเอาละครับ แลกกันตอนนี้
น้ำเงินสองหนึ่ง
เอาละครับ
น้ำเงินสองหนึ่ง
เจริญ
สองหนึ่ง
เจริญสุขต่อยซ้ายแลกกันตอนนี้โอ้โห
สองต่อสองต่อ
แข็งแรงจริงๆครับบุรณา
สองต่อ
เอาละครับ
อยู่เงินนะอยู่เงิน
เอาดอกไม้ป่าก็ไม่กลัวซ้าย ซ้ายเอาละครับ
แดงโดนหมัดแล้วน้ำเงินสองหนึ่งน้ำเงินจับตีน้ำเงินสามหนึ่ง
เอาละครับผู้หัวแล้วฝ่ายแดงตอนนี้โอ้โห
สี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อสี่
เอาละครับดอกไม้ป่าเตะซ้าย
ไม่พลาดโดนศอกเลย
เอาละครับ
แรกศอกอยู่เงินนะอยู่เงิน
โซ่โอ้ยแต่ขวา เอาละครับตอนนี้
สามต่อสี่รอง อยู่หน้าเลยน้ำเงินน้ำเงินมันแข็งแรง บนน้ำเงินต่อยให้ตี อยู่เงินนะอยู่เงิน สามต่อสี่รองสามต่อสี่รอง
เอาละครับดอกไม้ป่า เตะซ้ายโอ้ยหมดยกที่สี่
สี่ขึ้นห้า
ชิงดำแน่นอนคู่นี้ครับผม สองต่อสามรองอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินครับตอนนี้หมดยกที่สี่นะครับ ครับ มาดูยกที่ห้ายกสุดท้ายครับตอนนี้มวยรอบสร้างอนาคตไทย
อยู่น้ำเงินหมด
ฝ่ายแดงเจ้าดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีนน้ำเงินเจ้าเจริญสุขบุญลานามวยไทยตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินนะครับได้เปรียบ สามต่อหนึ่ง
แดงดอกไม้ป่าน้ำเงินเจริญสุขน้ำเงินสามหนึ่งน้ำเงินสามหนึ่ง น้ำเงินต่อยแดงโดนหมัดโดนแข้งซ้ายไปทีสี่ สี่ต่อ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 แดงเตะซ้ายไม่โดนแล้วห้าต่อห้าต่อดูหน้าต่อห้าต่อห้าต่อห้าต่อ
เอาละครับ
ต่อ
จะเดินเงินเดินบูตลอดกับมนุษย์หินจริงๆครับฝ่ายน้ำมันลายนี้
ดูไว้แดงมันเริ่มถอย นะห้า
เอาละครับดอกไม้ป่าเตะขวา
ดูกันนะห้า
เอาดอกไม้ป่าบวก
หายแดงโดนหมัดดูกันนะห้าต่อ
โอ้ย
ดูหน้าต่อดูไว้น้ำเงินไอ้แดงมันยุบอ่ะ ดูกันนะห้าต่อห้าต่อห้า
อ่าตอนนี้ฝ่ายน้ำมันได้เปรียบห้าช่วงตัวเจ้าเจริญสุข
สี่ต่อห้ารองสี่ต่อห้ารอง
เอาโดนแข้งซ้ายคาไว้
ซ้ายไปทีนึง น้ำเงินได้อยู่เงินสี่ต่อห้ารอง
เอาแล้วครับ ซ้ายโอ้ย
แดงมันก็หนีมากอ่ะสี่ต่อ
ยัดเข้าไป
แดงสี่ต่อสี่ต่อ
โอ้ยแทงซ้ายสวยครับเจ้าดอกไม้ป่า
น้ำเงินได้อยู่เงินสี่ต่อห้ารองไอ้แดง
ซ้ายโอ้ย
น้ำเงินจับขาได้เตะขวาคืน
เอาละครับดอกไม้ป่า
อยู่กันนะสามต่อสี่
ซ้าย
สามต่อนี่มันมาถอยอ่ะล็อกสามรอง สามรองสามรอง
ซ้ายเอาละครับดอกไม้ป่าเดินบนเกม
อยู่เงินนะอยู่เงินล็อกสามรองสามรองสามรอง
อ่าครับดอกไม้ป่าสจต้องปาจีนโอ้ยเตะซ้ายแรกกันตอนนี้
น้ำเงินมาถอยอ่ะ อยู่เงินนะอยู่ อยู่เงินนะอยู่เงินสามต่อสามต่อ อยู่เงินสามหนึ่งแล้วมันสามหนึ่ง
โอ้ย
ซ้ายไม่เข้า น่าเล่นแล้วห้าต่อห้าต่อห้าต่อกาต่อกาต่ออยู่เงินนะอยู่เงิน
ออกรอดวัดเอาเราชุด
อยู่เงินนะอยู่เงิน
เอาแล้วครับ
สี่ต่อห้า
ดอกไม้ป่าลุยใหญ่ก็ตอนนี้
อยู่เงินนะอยู่เงิน
อ่าครับเจริญเงินอาบเลือดแล้วตอนนี้เจริญสุขนะครับผม
สี่ต่อห้ารอง อยู่เงินนะสี่ต่อสี่ต่อ
เอาแล้วฝ่ายน้ำมันเปรียบโอ้ยเตะขวาเตะซ้ายเอาแล้วครับ
สี่ต่อห้ารองอ่ะสี่ต่อสี่ต่อ
เอาครับ
อยู่เงินนะสี่ต่อ
เอาครับ
สี่ต่อห้ารอง อยู่เงินนะอยู่เงินนะแดงเตะซ้าย
โอ้ ยโอ้ยชุดใหญ่แล้วตอนนี้โอ้ยโอ้ยหล่นเลยไม่หล่นเซแล้วเอาครับเหลือเหมือนอย่างเดียวโอ้ยยันแล้วตอนนี้
หัวแดงมวยกันหัวแดง
เอาแล้วได้ชุดใหญ่แล้วฝ่ายแดง
หัวน้ำเงินหัวน้ำเงินหัวแดงมวยกันนะยันนะยัน
เอาแล้วครับ
เสมออีกอะ
เหลืออีกห้าสิบหกวินาที มาแดงก็ตอนราคาเสมอแดง
ได้เหมือแดงตั้งแดงสองหนึ่งอ่ะ
เอาครับอ้วนปลาจีนเสื้อเขียวโดนแล้วอ้วนปลาจีนนะครับเสื้อเขียวอ้วนปลาจีนที่มุมแดงเอาครับ
หัวแดงหัวแดง แดงสองหนึ่งแดงสองหนึ่งแดงสองหนึ่ง
ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบสองต่อหนึ่งด้วยครับอ่าเอาครับบนเวทีก็
แดงสองหนึ่ง สามต่อน้ำเงินเลือดออกไหลเยอะ
โอ้โหอาบเลือดเต็มหน้าตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินเจ้าเจริญสุขครับ
หนึ่งแดงสามหนึ่ง สามหนึ่ง
เอาครับดอกไม้ป่าจากอุบล เป็นต่อห้าต่อหนึ่งครับเป็นฝ่ายแดง
แดงหก
โอ้มาได้ปลายยกที่มุมครับอ่าเสียรูปเสียทรงครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเจริญสุข เอาละครับ ฝ่ายน้ำเงินมีการเลียงจากเชียงใหม่ครับบุรณามวยไทยนะครับผม เอาละครับ
สิบรองอ่ะแดงแปด
อยากชัยชนะจะไปที่อุบลหรือจะขึ้นเหนือครับ เชียงใหม่ครับบุรณามวยไทย ตอนนี้บนล็อกนี่เงียบแล้วครับต่อเก็บกันแล้วบนล็อกครับ
อยู่แดงนะอยู่แดง อยู่แดงนะแปดต่อ
ฝ่ายแดงได้เปรียบแปดต่อหนึ่งครับตอนนี้
แดงแปดต่อแดงสิบต่อ
อ่าครับไหลไปสิบ
สิบ หมดยังหมดยังหมดยัง
ต่อหนึ่งครับตอนนี้ บนล็อกก็ไม่มีอาการอะไรมากมายครับ
เงินส่งมาถอย
โอ้โดนชุดใหญ่เลยครับผมนะ มาเซลูกนี้เรียบร้อยเลย
สิบรองนะเสมอไปเลยเสมอไปเลย
อ่าครับลุ้นกันครับกรรมการจะออกแบบไหนนะครับผม
เสมอ
ไม่น่าจะเสมอแล้วมั้ง อ่าครับอ้วนปลาจีนขึ้นไปโบกที่มุมแดงครับอ้วนปลาจีน
การดูคะแนนนานเหลือเกิน
อ่าไปที่สอง
ไปที่สอง
ดูเขาจะเสมออีกหรือเปล่า
ไปที่สาม
แดงนะครับผมเสมออีกแล้วโอ้
เสมอครับ
เสมอทั้งวันเลยวันนี้ เอาละครับหมดยกนี่แดงต่อนะครับอ่าเสมอกันอีกแล้ว ดูครับแฟนมวยบนรถครับตาชี้ตะโกนไม่พอใจอ่าเย่เย่เย่ด่ากันใหญ่นะครับอ่า เสี่ยโบ๊ทก็ขึ้นไปมอบรางวัลอาชีพให้นะครับ น่าจะคนละหมื่นนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับผม โอเคครับเป็นอันว่าคู่เอกวันนี้ก็เสมอนี่ครับเจ้าดอกไม้ป่าสตจ้องมาจินกับเจ้าเจริญสุขบุรณามวยไทย โอเคครับเสมอเป็นคู่ที่สองเลยครับวันนี้สวัสดีครับ